สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice แหล่งรวม IT ราคาถูกใจ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้ เหมือนเดิมนัด MyStery อีกแล้วครับท่าน วันนี้ฮะผมมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งเครื่องนะครับ สัญชาติเกาหลี ตาตีมาเลยทีเดียวขาวเป็นนิชคุณมาเลย นั่นมันคนไทยนะครับ วันนี้นี่เลย ซัมซุงเลยครับ หรือ Samsung นะครับ วันนี้เนี่ยมาในรุ่นนี้เลย Galaxy Note 3 ล่าสุดเลยครับ ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมว่าเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในตัวเครื่องเนี่ยไม่ใช่ในกล่องเครื่องจะเป็นยังไง แล้วก็มีอุปกรณ์ bundle อะไรมาให้กันบ้างนะครับ อันนี้หลักๆหน้ากล่องนะครับ หน้ากล่องนะครับก็ยังคงความเป็นสไตล์ของทาง Samsung นะครับในโหมด Galaxy รุ่น High End นะครับจะเป็นกล่องลักษณะแบบนี้ นะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ แกะออกมาเลยปั๊บนี่เลย ออกมาก็จะเจอแบบนี้เลยครับ โอ้โหกล่องเบลเลอร์เบล่านะครับ ตัวเครื่องเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้เนี่ยเป็น Samsung Galaxy Note 3 เวอร์ชันมินินะครับ อาจจะเป็นรุ่น Limited Edition นิดนึง ปะโทจะบ้า อันนี้มัน Galaxy Grand มาอยู่ในกล่อง Note 3 ได้ยังไง แต่ผมบอกไว้เลยนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยใน OverclockZone เรา ใช้ถึง 2 รายเลยทีเดียว รายแรก สคอนป๋าสอนของเรา รายที่ 2 ภูมิกับหน้าหลอของเรา ป๋าบาสนั่นเป็นไง แสดงว่าของเขาดี นี่มันต้องตัวนี้วันนี้ Samsung Galaxy Note 3 หรือ Note 3 นั่นเองนะครับ หน้าตามแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวเครื่องกันเลยครับ โอเค แกะก่อน ปั๊บโอ้ฟิน สุดๆ เป็นอะไรที่มันใช่มากเลย เดี๋ยว bundle ว่าทีหลังดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่า ใจร้อน ด้านหน้าครับนี่เลยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ หน้าตาเนี่ยยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Galaxy Note อยู่นะครับ จะแตกต่างจาก Note 2 ไปหน่อยนึงก็คือ Note 2เนี่ยจะมีความโค้งมนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกับ Note ตัวแรกนะครับ จะมีเหลี่ยมๆหน่อยไม่ค่อยโค้งมนแต่อย่างใดนะครับ ขนาดหน้าจอของเจ้าตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 5.7 นิ้วครับ เป็นจอ Super AMOLED นะครับ 1920 x 1080 นะครับ เป็นจอ Full HD นะครับ นี่สามารถรองรับเป็น Air View ได้ด้วยนะครับ นิ้วผมไม่ได้สัมผัสนะฮะ นี่มีลูกเล่นเจ๋งมากนะครับ ด้านบนครับก็จะมีลำโพงสำหรับสนทนานะครับ ข้างล่างก็จะเป็นโลโก้ Samsung นะครับ ตรงมุมเล็กๆตรงนี้ครับ จะมีเซ็นเซอร์ 2 จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีกล้องนะครับ กล้องหน้าเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลครับ ด้านล่างครับ นี่เลยนะครับ จะมีปุ่มการใช้งาน 3 ปุ่มนะครับ ตามสไตล์ของทาง Samsung เขานะครับ ปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นปุ่ม Home นะครับอ้าวนี่นะครับ ปุ่มนี้เนี่ยจะกลับมาสู่หน้าหลักนะครับ หน้า Home หน้าเมนูนะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่ม Back นะครับ ตรงนี้เป็นลูกศรย้อนกลับนะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่ม เป็นการเลือกเมนู Setting อีกหนึ่งอย่างนะครับ ตรงนี้ 2 ปุ่ม มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ตัวขอบของเครื่องเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาดูค่อนข้างที่จะหรูหรานะครับ ขอบนี่จะเป็นสีโครเมียมนะครับ รอบตัวเครื่องเลยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มการใช้งานต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรใช้งานกันบ้างนะครับ เริ่มจากฝั่งนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าหน้าจอนะครับ ก็จะมีปุ่ม volume up down นะครับ เพิ่มลดเสียงนะครับ 1 จุดตรงนี้ ด้านบนนะครับก็จะมีช่อง 3.5 มิลลิเมตรนะครับสำหรับ small talk หูฟังต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับรับสัญญาณเสียงก็คือไมโครโฟนนั่นเองนะครับ 1 จุดนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า interface port นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะมีมา 1 ปุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม lock screen หน้าจอนะครับ เปิดปิดเครื่องนะครับ ควบคุมโดยปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลย ด้านล่างครับ เริ่มจากนี่เลย ช่องเล็กๆนี่จะเป็นไมโครโฟนสำหรับสนทนาครับ นะครับ อันนี้จะเป็นพอร์ต Micro USB นะครับ ก็จะมีพอร์ตแยกมาอีก1พอร์ตนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะรองรับเป็น USB 3 นะครับ ก็ทำให้มี 2 พอร์ตในบริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นช่องของลำโพงของตัวเครื่องนะครับ จะอยู่ด้านท้ายด้านล่างตรงนี้นะครับ สุดท้ายครับ อันนี้จะเป็นปากกา S Pen นะครับ ซึ่ง Galaxy Note เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเจ๋งมากนะครับ ดึงออกมาปุ๊บ นี่เลยครับ จะมีคำสั่งพิเศษขึ้นมาเป็นฟีเจอร์พิเศษนะครับ เวลาเราดึงออกมาปุ๊บมันจะเด้งหน้าจอนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งเสียบเก็บไปก่อน เสียบเก็บปุ๊บมันก็จะ หายลงไปเลยนะครับ นี่ครับมาดูความหนาความบางกันสักหน่อยนะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างที่จะมีความบางนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีเครื่องมาเทียบกันนะครับนี่ อันนี้จะเป็น Samsung Galaxy Grand นะครับ ดูกันนะครับว่าเครื่องไหนหนากว่า นะครับ ดูออกไหมดูไม่ออกนะครับ ดูอย่างนี้ดูออกไหม คร่าวๆ นะครับ Samsung Galaxy Grand จะหนากว่าหน่อยหนึ่ง นะครับ เห็นเลย ด้านหลังครับนี่เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขาจะออกแบบมาค่อนข้างที่จะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีการใช้เป็นหนังนะครับ หนังมาเย็บติดกับตัวฝาด้านหลัง จริงๆ ฝาด้านหลังเนี่ยจะเป็นโพลีคาร์บอเนตเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขามีดีไซน์ตรงที่เอาหนังมาแปะทับนะครับ หนังนี่เป็นหนังเทียมนะฮะไม่ใช่หนังแท้นะครับ ตรงกลางนะครับ นี่เลยจะมีโลโก้ซัมซุงติดอยู่ครับ ถัดขึ้นมาครับจะเป็นกล้องหลังนะครับ กล้องหลังเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลครับ มาพร้อมกับ LED flash ครับ นี่เลย ถ่ายกลางคืนชัดแจ๋วเลยนะครับ ตรงขอบของฝาหลังนะครับเขาจะมีการเย็บนะครับ เป็นตะเข็บออกมานะครับ เป็นดีไซน์ของเขา นะครับ จริงๆไม่ใช่เย็บหรอก แต่ว่าออกแบบมาให้มันเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ทำให้ดูหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดข้างในให้ดูนะครับ เพราะว่า Samsung ทุกรุ่นเนี่ยเขาจะเปิดฝาได้นะครับ นี่นะฮะ ฝาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ด้านในเนี่ยเป็นเนื้องานที่เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ นี่ ไม่หัก นะครับ ยืดหยุ่น ป๊อกเรียบร้อยนะครับ <laughs> จ่ายเงินนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับ ตรงนี้ครับ จะเป็นในส่วนของช่องสำหรับซิมการ์ดนะครับ จะเป็นสล็อตนะครับ เป็น 2 สล็อต สล็อตล่างเนี่ยจะเป็นไมโครซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้รองรับเป็นไมโครซิมนะครับ ด้านบนช่องสำหรับเสียบไมโคร SD card นะครับ ตัวนี้เนี่ยเพิ่มความจำภายนอกได้อีก 64 กิกนะครับ ก็สามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้นะฮะ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ คุณจะเห็นกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เลยนะครับ Samsung แล้วก็มีเขียนว่า Near Field Communication ก็คือด้านหลังเนี่ยสามารถรองรับเป็น NFC ได้ด้วย จะมีตรงนี้ครับ เป็นจุดๆเนี่ยฮะนะครับ เป็น NFC นะครับ เอาไว้ทำงานร่วมกับเจ้าตัวนี้แผ่น NFC อยู่ด้านในนี้ นะฮะ โอเค แบตเตอรี่ครับ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องใหญ่ จอใหญ่ แบตเตอรี่ก็ใหญ่ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 3,200 มิลลิแอมป์ครับ เป็นไงครับ ได้เห็นดีไซน์ของ Samsung Galaxy Note 3 กันไปแล้วครับ หลายคนอยากเห็นฟีเจอร์ แล้วก็สเปคข้างในนะครับ แล้วก็benchmark คร่าวๆนะครับ ว่าผลคะแนนจะเป็นยังไง เรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากหน้าแรกเลยครับ อันนี้เป็นหน้า home screen ของเขานะครับ ก็จะบอกถึงนาฬิกานะครับ สัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณแบตเตอรี่ สัญญาณ Wi-Fi ต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีเขียนอยู่นะครับ โทรฉุกเฉินหรือปลดล็อกนะครับ นี่เลยนะครับ ผมจะเล่นเป็น Air View ให้ดูนี่ฮะ นิ้วผมแทบไม่ได้สัมผัสหน้าจอเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ แต่ถ้าจะปลดล็อกหน้าจอนิ้วคุณต้องแตะไปนะครับ แตะปุ๊บ ปลดล็อกหน้าจอนะครับ ก็เข้ามาสู่หน้าเมนูหลักเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้า Home นะฮะ หน้า Home จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นไปตามมาตรฐานหน้าตา UI ของทาง Samsung เขานะครับ ก็จะมีเมนูด้านล่างแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ widget ต่างๆเราก็สามารถจัดการได้ตามปกตินะครับ ซึ่งคุณสามารถจัดการได้ตามใจชอบของคุณเลยนะครับ กดแช่ไว้นะครับ จะเพิ่มเติมเป็นอะไรนะครับ ก็สามารถเลือกมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะ ด้านบนครับ Notification Bar ครับ ดูกันสักหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ยังคงความเป็น Samsung อยู่นะครับ เรามาดูกันสักหน่อยว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างเด็ดๆนะครับ ก็ถือว่ามากันครบครับสำหรับฟีเจอร์เด็ดๆของเขานะครับ ผมขอพูดที่มันเป็นเด็ดๆเลยดีกว่านะครับ พวกหน้าจอเลื่อนอัจฉริยะนะครับ ที่ผมเคยเล่นให้ดูใน Galaxy S4 นะครับ การพักหน้าจออัจฉริยะนะครับ การพักอัจฉริยะนะครับ AirView NFC S-Beam นะครับ มากันครบนะครับ การใช้งานโดยไม่สัมผัสหน้าจอนะครับ ทุกอย่างมาหมดเลยนะครับ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ก็ถือว่า ครบครันครับสำหรับ Note 3 ครับ เป็นเครื่องระดับ High End จริงๆนะครับ สเปคครับ เช็คจาก Antutu Benchmark นะครับ CPU ที่ใช้ครับ จะเป็น Samsung Exynos 5 นะครับ เป็น Exynos 5420 นะครับ กราฟิกครับ จะเป็น Mali T628 นะครับ Resolution อย่างที่บอกไปตอนแรกครับ Full High Def 1080 x 1920 นะครับ กล้องหลัง 13 ล้านครับนะฮะ แรมตัวนี้ให้มา3 กิกนะครับ ความจำในตัวเครื่อง 32 กิกครับ สามารถเพิ่มเป็น micro SD card นะครับ เป็น 64 กิกได้ด้วยนะครับ โอเคนะฮะ มีอะไรอีกนะครับ หน้าจอ 5.7 นิ้วครับนะฮะ เป็นหน้าจอ Super AMOLED นะครับ เป็น HD นะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูผลทดสอบกันนะครับ ผลคะแนนก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เลย 31,440 ครับ เรามาดู ranking กันสักหน่อยนะครับ อันนี้เป็น top 20 นะครับ เจ้าตัวนี้ครับ Note 3 อันดับ 1 ครับ แล้วก็รู้สเปคกันแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เล่นเกมกันเลยดีกว่า มา ยาว มา เดี๋ยวเรามาลองด่านแบบยากๆกันไปเลย ด่าน 2 เนี่ยนะ โอเคนะครับ ดูรายละเอียดของภาพครับ ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะครับ เนียนกิ๊บเลยนะครับ จุดเล็กๆ ไม่มีแตกให้เห็นนะครับ นี่เลย ยังไง หน้าจอเต็มที่เลย ตามมือด้วยนะฮะ นี่ไม่มี delay ด้วยนะครับ การสัมผัสหน้าจอ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะฮะ แม่ คิดว่าสมรักนะฮะ นี่เป็นไง นะครับดูรายละเอียด จุดเล็กๆไกลๆนะครับไม่มีแตก บุกมันเลย นะฮะ ซ้ำไป ซ้ำไปนะครับคนล้มเราชอบซ้ำ เรียบร้อย นะครับ เสียงกระหึ่มมากเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็เหรียญทองไป นะครับ ก็จากที่ได้ลองเล่นเกมนะครับ การทัชสกรีนหน้าจอการประมวลผลภาพนะครับการแสดงผลภาพเนี่ย ตัวนี้ต้องบอกได้เลย CPU Exynos 5 เนี่ยแล้วก็กราฟิกการ์ดเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับประมวลผลออกมาได้ น่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับอ่ะ จากนี้ครับเล่นเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูหนังสิรออะไรนะครับเราเนี่ยสายนี้อยู่แล้วนะครับไป มา ยังไงครับ เนียนกิฟ
Some believe that before the universe and has survived.
โอ้โห ภาพสวยมากครับ
I gave you my word. I would return.
What's gonna happen?
Alone.
Wait, what? Jane!
ไร้ที่ติครับ เสียงภาพ สุดๆเลยฮะ
We're from different worlds. Maybe they were separate for a reason.
If we do nothing, they'll destroy us. Ask yourself, what will you sacrifice for what you believe?
เป็นไงค เอาละครับ หนังจบละ ทำไงต่อ กลับบ้านสิ ยัง นะครับยังมีอีกนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าการแสดงผลภาพเนี่ย สุดติ่งจริงๆนะครับจอ Full High Def กับหนัง High Def มันเข้ากันดีจริงๆนะครับ ยังมีอะไรอีกเรื่องของกล้องไม่พูดไม่ได้นะครับ Samsung เนี่ยเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังเหมือนกันในเรื่องของกล้องนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูกันเลยดีกว่านะครับก็ น่าจะเป็น step เดิมนะครับผมจะส่งให้กับผู้กำกับของเรานะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายวิดีโอตัวผมนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดวิดีโอก่อนโหมดวิดีโอ นะครับ เปิดไปแล้วอันนี้ผมเริ่มอัดแล้วนะฮะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งไป ครับ อันนี้เป็นการถ่ายจากกล้องของ Samsung Galaxy Note 3 นะฮะนี่กล้องหลัง 13 ล้านครับ Full High Def ถ่ายได้สบายฮะสำหรับตัวกล้องนะครับก็ตอนนี้ผมกลับได้ลองจับโฟกัสดูนะครับ โฟกัสมันค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะฮะ ไวเลย ครับ รูปถ่าย2นิ้ว2นิ้วนี่ครั้งก่อนเล่นแล้วฮานะครับครั้งนี้ไม่รู้จะฮาไหม4นิ้วไป น่ารักเชียวนะครับ โอเค ลองโฟกัสอย่างอื่นดูนะครับรอบๆปึ๊บ กลับมา เป็นไง นี่ โอเค อาจจะพอแล้วเนาะบางทีผมก็เขินเหมือนกัน นะครับ ลองซูมเข้าซูมออก เอาให้ครบนะครับผู้กำกับเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องกล้องนะครับเพราะว่าเขากินข้าวกล้องบ่อยนะครับ เกี่ยวไหม โอเค ครับเราก็จะได้เห็นไฟล์วิดีโอกันนะครับปึ๊บนะครับกด stop ปึ๊บ ภาพนิ่งไป เอาอย่างนี้ดีกว่า โหมดกล้องถ่ายรูปนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้2ตัวพร้อมกันนะครับกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะครับสามารถใช้งานได้พร้อมกันเดี๋ยวผมนะครับจะถ่ายกล้องนะครับถ่ายของตัวนี้แล้วก็หน้าผมจะอยู่ในกล้องหน้ากล้องเล็กนะครับกล้องหลังจะถ่ายอันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณมาดูภาพเอาว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ นะ มันก็ ไม่ง่ายเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวนะหน้าตัวเองตลกจริง โอเค นะครับ ก็ ถ่ายเสร็จนะครับ คุณสามารถแชร์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ group play ต่างๆ คุณสามารถส่งผ่าน group play คนที่ใช้ Galaxy เหมือนกันนะครับ ได้หมดเลยนะครับ NFC ส่ง NFC สบายมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ฟีเจอร์หลักๆของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ Samsung Galaxy S4 นะครับที่ก่อนหน้านี้ผมได้ทำการรีวิวหรือทดสอบให้ดูไปบ้างคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ ใครอยากรู้นะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับว่ามันมีฟีเจอร์อะไรบ้างเด็ดๆนะครับ ก็คร่าวๆนะครับอย่างเลื่อนหน้าจออัจฉริยะนะครับ การพักสายตาการใช้เป็น Air View ตัวนี้สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยที่จะแตกต่างจากตัว Galaxy S4 ก็คือ ตัวนี้มีความแรงกว่านิดนึง แล้วก็ ตัวนี้ครับไม่พูดไม่ได้นะครับ S Pen นะครับ Stylus S Pen นะฮะ ดึงออกมาครับจะเจอคำสั่งนี้เลยนะครับ ก็มีฟีเจอร์มาให้คุณใช้งานถึง 5 ฟีเจอร์นะครับ มีอะไรบ้าง อันแรกครับเป็น Action Memo นะครับ ใช้งานยังไง ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเจอหญิงหรือเจอสาว คุณอยากได้เบอร์เขาด้วยความที่รีบนะครับ คุณสามารถเขียนเป็นเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ 0 8 6 นะครับ 6 6 6 5 5 4 4 นะครับ คุณได้เบอร์โทรมาแล้วนะครับจำเมมยังไงนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยต้องมานั่งจำนะครับ แล้วก็มานั่งกด mem contact นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ คุณสามารถโทรออกได้เลยนะครับ กดตรงลิงก์กับการทำงานตรงนี้นะฮะ มันจะมีเมนูขึ้นมาให้เลยนะครับ จะโทรศัพท์ออกนะครับ จะเมมเบอร์ จะส่งอีเมล จะส่งข้อความต่างๆ สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ลองกดโทรศัพท์ดู นะครับ มันจะเข้าสู่หน้าโทรออกเลย คุณก็โทรออกได้เลย แค่นี้เอง เจ๋งมากอ่ะ อันต่อมาครับ จะเป็นสมุดภาพนะครับ อันนี้ขออนุญาตใช้เป็นเมนูภาษาไทยนะฮะ จะได้เข้าใจกันง่าย อันนี้เนี่ยคุณจะเก็บภาพหน้าจอตรงไหน คุณวาดลงไปเลยนะครับ วาดปุ๊บ นี่ มันจะเก็บมาให้เลยครับ นะฮะ คุณก็สามารถบันทึกได้เลย นะครับ เซฟนะครับ เก็บเป็นภาพไว้ มันก็บันทึกไว้ในสมุดภาพของคุณ แค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องมานั่ง capture แล้วก็ไป cut ทีหลังหรือยังไง แค่วาดนะครับ ง่ายๆนะฮะ อันต่อไปครับ นะครับ อันนี้เนี่ย คุณสามารถเขียนไว้บนหน้าจอได้เลยนะครับ นี่มัน capture หน้านี้ไว้แล้วนะครับ คุณก็เขียนได้เลย สมมติว่าคุณไป capture หน้าเว็บไซต์มานะครับ คุณก็เขียนได้เลย นะครับ over นะครับ clock โซนนะครับ วงไว้ตรงนี้นะครับ ชี้ไว้เลยนะครับ จะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ เฮ้ย เองตรงนี้นะเฮ้ย แล้วเดี๋ยวเองไปเซ็นตรงนี้นะ เวลาเท่านี้วันที่เท่านี้นะ จบ คุณก็สามารถเก็บไว้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการใช้งานที่ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ เมนูต่อมาครับ หรือฟีเจอร์ต่อมานะครับ S Finder นะครับ ในเครื่องของเราเนี่ยมันจะมีการบันทึกทุกอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ บางทีเราก็หาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ คุณก็สามารถใช้เมนูนี้ค้นหาได้เลยนะครับ เหมือน จะค้นหา Mystery นะครับ ว่ามีอะไรที่มีเกี่ยวกับชื่อ Mystery บ้างนะครับ มันก็จะทำการ search นะครับ ก็จะมีเมลขึ้นมานะครับ ทุกอย่างนะครับ ค้นหาจากทาง Google นะครับ แค่นี้เองไม่ยากนะครับ จะมีการเขียนด้วยมือนะครับ กี่วันที่ผ่านมาทุกอย่างขึ้นหมดนะครับ ฟีเจอร์สุดท้ายครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นหน้าต่างปากกานะครับ ใช้งานยังไง นะครับ เหมือนอย่างสมมติว่าเราใช้งานอันนี้อยู่นะครับ แล้วเราจะเรียกแอปพลิเคชันพิเศษขึ้นมานะครับ แค่วงนะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ คุณจะใช้เครื่องคิดเลขนะครับคำนวณ ค่าหวยต่างๆของคุณนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เครื่องคิดเลขน่าจะไม่พอพออยู่นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ต้องบอกว่าเด็ดมากเลยนะครับสำหรับ Galaxy Note 3 นะมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ การใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายขึ้น แล้วก็ สะดวกยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวของ Stylus S Pen นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าสำหรับคนที่ชอบใช้งานแบบรวดเร็วเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ทีนี้ครับเราลืมไปในกล่อง นะครับว่ามีอุปกรณ์ bundle อะไรมาให้บ้างนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะ ทิ้งท้ายกันไปเรามาดูกันสักหน่อยนะฮะ โอเค นี่ครับ ก็จะมีเอกสารต่างๆนะครับ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ User Guide Manual ต่างๆ การรับประกันนะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟนะครับ เป็นหัว USB นะครับ ข้างล่างเป็นปลั๊กแบบขาแบน อันนี้จะเป็นสาย USB นะครับ จะเป็นสายหัว USB 3.0 ครับ นี่เลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Micro USB นะครับ ซึ่งจะมีอีกพอร์ตหนึ่งสำหรับ USB 3.0 ครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับชาร์จไฟแล้วก็ connector นะครับ อันนี้ครับขาดไม่ได้ นะฮะ เป็น small talk แล้วก็หูฟังนะครับ เป็นแบบ in ear นะครับ ครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Note 3 นะครับ ก็ก่อนอื่นผมต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้ Samsung Galaxy Note มาตั้งแต่ตัวแรกนะครับ จนมาถึงตัวที่2นะครับ ก็ ใช้มาตามลำดับ ความเก่าของอายุมันนะครับ คือเครื่องหนึ่งซื้อมาก็สัก 20,000 กว่าบาทพอใช้ครบ 20,000 มันก็พังก็เปลี่ยน นะครับครบ 20,000 พังก็เปลี่ยน นะครับช่วงนี้ก็ไปพึ่ง โทรศัพท์ผลไม้อยู่พักหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ถ้าส่วนตัวเนี่ยเหมือนจะเจอเนื้อคู่คนใหม่แล้วนะครับนั่นก็คือยังอยู่ในตระกูลโน้ตนะครับเพราะว่า เหมือนอย่างที่บอกนะครับตัวนี้เนี่ยหน้าจอขนาด 5.7 นิ้วนะครับ Full HD นะครับการใช้งานค่อนข้างที่จะ แรงนะครับแล้วก็สามารถตอบโจทย์ กับคนที่ต้องการความรวดเร็วอะครับผมบอกได้เลยนะครับมี S Pen อันเดียวคุณสามารถทำงานได้หลายอย่างนะครับตอบโจทย์ได้เร็วมากยิ่งมีการพัฒนามาแบบฟีเจอร์ค่อนข้างที่จะใช้งาน ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็หลากหลายขึ้นนะครับต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้ สุดติ่งมากเลยนะครับความแรงของเขาไม่ต้องพูดถึงนะครับจากผลคะแนน Benchmark AnTuTu นี่ก็สามารถตอบอะไรได้หลายๆอย่างนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าเขาโกงบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าจากที่ได้สัมผัสเนี่ย นะไม่ได้เชียร์นะครับแต่ว่าก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายนี้เนี่ยคนที่เลือกใช้สมาร์ทโฟนนะครับก็ ควรที่จะเลือกนะครับตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองว่าตัวเองเหมาะสมกับสมาร์ทโฟนระดับไหนนะครับไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องใช้ในตัวระดับเรือธงหรือตัวท็อปสุดๆนะครับไม่จำเป็นเลยนะครับคุณสามารถเลือกใช้ตามไลฟ์สไตล์อย่างที่บอกไปนะฮะ มันจะได้ไม่เปลืองง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปโอ้อวดใครนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ยืมโทรศัพท์เพื่อนใช้อยู่นะครับถามว่าทำไมไม่ซื้อใหม่ คือผมไปดูแล้วมันไม่มีเครื่องเหรอไม่มีตังค์ซื้อนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Advice นะครับที่ส่ง Samsung Galaxy Note 3 นี้มาให้เราได้ unbox ให้แฟนๆชาว OverclockZone ได้ดูกันนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ